อยากเล่นสตรีมมิ่งอยากเล่นไฟล์เพลงดิจิตอลแต่กลัวเสียงเป็นแบบดิจิตอลเสียงไม่หวานไม่อนาล็อก วันนี้ผมมีคำตอบ
Just bounce to this.
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ LINE @อัศวโสภณ
ถ้าเล่นสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งผ่าน Wi-Fi หรือว่าส่งสัญญาณผ่านบลูทูธหรือว่าจะไฟล์เพลงมันก็คือดิจิตอลนะครับกลัวว่าเสียงมันจะคมชัดจัดจ้านทื่อๆตรงๆ 0 1 1 0 1 1 0 เหมือนดิจิตอลอย่างเงี้ยครับนี่แหละเขาเรียกว่าเสียงดิจิตอลแล้วเสียงอนาล็อกมันเป็นไงอ่ะเสียงอนาล็อกมันก็คือเสียงที่มันมีเนื้อ มีความอ่อนหวานมีลีลามีพลิ้วไหว ฟังแล้วกินใจอกหักคักคุดร้องไห้กันไปเลยครับ นั่นแหละเสียงอนาล็อกคือมันลดความชัดนั่นแหละแต่มันได้อารมณ์ได้กินใจวิธีการนะครับไม่ว่าคุณจะสตรีมมิ่งคุณจะเล่นดิจิตอลยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณหลีกหนีไม่พ้นหรอกครับว่ามันคือดิจิตอล เพราะคุณไม่ได้เล่นจากเทป reel หรือว่าแผ่นเสียงแต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถเล่นไฟล์ดิจิตอลสตรีมมิ่งได้ด้วยสะดวกแล้วได้คุณภาพเสียงแบบอนาล็อกได้ท่านก็เลือกอุปกรณ์ต้นทางสตรีมมิ่งหรือว่าไฟล์ดิจิตอลหรือว่าเครื่องเล่นเครื่องถอดรหัสที่มีคุณภาพดีสักหน่อยหนึ่งดียังไงก็ดีจากภาคจ่ายไฟ ดีจากชิปที่ใช้ หรือจะเลือกแบรนด์ไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเขาก็กลัวเสียชื่อเสียงของเขาแหละครับแต่จะบอกเคล็ดลับอีกอย่างนะครับว่าแบรนด์ไหนทำอุปกรณ์ออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของแบรนด์นั้นๆอยู่บุคลิกเสียงของแบรนด์นั้นๆอยู่ครับพอเราได้เครื่องมาแล้ว เส้นสาย ต่างๆสายแลนหรือสัญญาณ Wi-Fi พวกนี้มันมีผลต่อเสียงครับเรื่องที่มีคุณภาพดีสักหน่อยนึงถ้าเป็นภาคจ่ายไฟแยกเนี่ยเขาต้องการภาคจ่ายไฟแยกเนี่ยก็อย่าไปใช้ switching นะใช้ภาคจ่ายไฟที่มีหม้อแปลงไว้ลูกๆหนักๆหน่อยเนี่ยดีกว่าหาอัปเกรดเอาภาคจ่ายไฟที่สวิตช์เป็น switching เนี่ย มันก็ดีอ่ะเบาน้ำหนักเสียงเนื้อเสียงเนี่ยมันก็สู้พวกทองแดง ขดลวดที่เป็นทองแดงตามแบบ transformer ไม่ได้หรอกครับอ่ะทีนี้เราได้อุปกรณ์ต้นทางนะครับได้สายแล้วทำไมเราไม่เพิ่มอุปกรณ์ที่มันมีความเป็นอนาล็อกเข้าไปกับต้นทางที่เป็นดิจิตอลล่ะครับ pre amp หลอด power amp หลอดเชื่อไหมครับต่อให้ต้นทางเนี่ยคมแข็งอย่างไรดิจิตอลจ๋าขนาดไหนเจอหลอดเข้าไปเนี่ยไม่หวานให้มันรู้ไปสิครับ ไม่มี harmonic ให้มันรู้ไปสิครับแต่ท่านก็ต้องเลือกแอมป์หลอดก่อนนะบางยี่ห้อแอมป์หลอดมันก็มีเสียงคมๆชัดๆก็มีนะแล้วก็เลือกเบอร์หลอดด้วยทีนี้ท่านก็ต้องหา matching แอมป์หลอดแล้วก็ pre หลอดเอาละหรือถ้าไม่อยากเล่น pre power กลัวงบบานปลาย integrated แอมป์หลอดก็มีครับกลัวว่าอ่ะมันจะขาดน้ำหนักแรงปะทะเสียงมันเฉื่อยไปท่านก็เล่น pre ที่เป็นหลอดภาคขยายที่เป็น solid ก็ได้อย่างพวก integrated บางเครื่องเขาก็มี pre เป็นหลอดแล้วก็ภาคขยายเป็น solid คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอให้มันมีหลอดเข้าไปในระบบทีนี้มาที่สายสัญญาณแล้วก็สายลำโพงอย่าไปเลือกสายเงิน สายทองแดงเคลือบเงิน สายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเงินทั้งหลายเพราะว่ามันไปช่วยเพิ่มประกายเสียงแล้วก็ปลายเสียงแหลม มันจะทำให้ชัดในชัดละเอียดในละเอียดมันจะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกท่านเลือกที่เป็นทองแดงครับทองแดงที่มีคุณภาพดีสายอาจจะเลือกตัวนำขนาดใหญ่สักหน่อยนึงเพื่อให้มันมีค่า L ค่าความต้านทานในสายเพื่อให้เสียงมันมีความอิ่มเนื้อขึ้นมาบ้างเหล่านี้มันช่วยได้นะครับช่วยให้หวานขึ้นได้อ๋อมาที่ลำโพงครับลองพิจารณาลำโพงที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติเช่นกรวยเซลลูโลสหรือว่ากรวยกระดาษนั่นแหละครับกรวยกระดาษเนี่ย ต่อให้ผลิตแย่ขนาดไหนเคลือบยังไงผลิตตู้แบบไหนเสียงมันไม่คมหรอกครับมันมีเสียงที่น่าฟังมันมีเนื้อมันมีความอิ่มถ้าท่านกลัวเสียงมันแข็งกระด้างเป็นดิจิตอลท่านควรเลี่ยงกรวยที่ทำจากวัสดุที่มันสานกันขึ้นรูป glass fiber Kevlar พวกนี้ครับพวกนี้เขาจะไม่ค่อยมีเนื้อเสียงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับกรวยกระดาษกรวยโลหะท่านเล่นได้นะครับเพราะกรวยโลหะมันมีน้ำหนักเสียงมันจะอิ่มๆหน่อย แต่บางครั้งมันก็จะขาดความเอื้อนเอ่ยเหมือนไม่เหมือนกรวยกระดาษนะครับกรวยกระดาษมันจะหวานกว่านะครับดอกเสียงแหลม เป็นไปได้นะครับก็อย่าเลือกที่มันเป็นโดมโลหะแล้วก็แบบพวกเว้าแล้วก็กระจายเสียงกว้างๆอย่างเงี้ยก็ถ้าท่านไม่ชอบให้มันกว้างแล้วก็เสียงมันปลายแหลมมันเปิดแล้วคมนักเนี่ย ท่านก็เลี่ยงไปใช้ soft dome soft dome มีหลายแบบครับ soft dome จะผลิตจากผ้าไหมก็ได้ ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติก็ได้ หรือว่าจะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ก็ได้ขอให้เป็นโดมนิ่มครับเมื่อท่านได้อุปกรณ์ครบแล้วเนี่ยแม้ต้นทางจะเป็นดิจิตอลเนี่ยมีหลอดอยู่ในภาคขยายลำโพงก็เป็นเส้นใยธรรมชาติกรวยกระดาษ สายก็เป็นทองแดงอะคูสติกห้องครับถ้าท่านเล่นไฟล์ดิจิตอลสตรีมมิ่งอะคูสติกห้องท่านต้องค่อนข้างที่จะซับเสียงนิดหน่อยอย่าเน้นกระจกหรือว่าโลหะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ห้องมันก้องมากนักเพราะอะไรครับไฟล์ดิจิตอลพวกนี้เสียงกลางแหลมมันเยอะมันละเอียดมันคมยิ่งถ้าเกิดห้องมันสะท้อนเนี่ยมันยิ่งฟุ้งกันมาใหญ่เลยครับท่านก็รู้สึกว่ากลางแหลมมันมากแข็งอีกทำอะคูสติกห้องให้เหมาะสมมีการซับเสียงบ้าง นะครับสะท้อนเสียงบ้าง มันก็จะช่วยลดความฟุ้งของเสียงกลางแหลมจาก พวกไฟล์ดิจิตอลได้ครับเมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วอะคูสติกห้องเรียบร้อยแล้วทีนี้เวลาฟังเพลงผมเชื่อว่า ความเป็นดิจิตอลความแข็งของเสียงเนี่ยมันจะลดน้อยลงเมื่อเทียบกับท่านที่ไม่ได้ จัดการองค์ประกอบเหล่านี้ให้มันดีเลยแล้วท่านก็จะมีความสุขกับการเล่นเครื่องเสียงที่สะดวกผ่านสมาร์ทโฟนผ่านไฟล์เพลงที่มันมีให้เลือกฟังเพลงได้เยอะแยะครับแล้วก็มีความสุขได้น้ำเสียงที่ไพเราะกินใจฟังแล้วเพลิดเพลินผมมองว่าไฟล์เพลงดิจิตอลมันฟังสะดวกนะครับและมันควรจะฟังได้นานด้วย ถ้าเรา matching ชุดเครื่องเสียงเป็นลองเอาทฤษฎีนี้ไปใช้ดูนะครับ